พรหมาจะโลกาธิปติสหัมปติ กะอัญชลีอันทิวรังอาญาจาคา สันติหสาตา ปาราชาคชาติกา เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธัมโมหเวรักติ ธัมมจาริมติอี บัดนี้จะได้อัญเชิญพระสัตถุธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระชินวรอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดง เพื่อเป็นการเสริมสร้างสติปัญญาท่านผู้ใคร่ในธรรมทั้งหลายดังพระพุทธพจน์ที่ยกมาเป็นนิเขปบทนั้นว่าโดยเรื่อง ปริศนาปรัชญาธรรมในตรุษสงกรานต์ซึ่งจะได้วิสัชนาอธิบายตามสมควรแก่เวลา สืบต่อไป คำว่าตรุษสงกรานต์มีอยู่สองคำ มีตรุษกับสงกรานต์ ตรุษนี่เป็นคำภาษาเป็นภาษาทมิฬแปลว่าสิ้นปี สงกรานต์นี่แปลว่าย่างขึ้น หรือวันขึ้นปีใหม่ ตรุษสงกรานต์จึงหมายถึงว่าการส่งท้ายปีเก่ากับต้อนรับปีใหม่ซึ่งอยู่ในระหว่างวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เมษายนของทุกปี ถือเป็นประเพณีเก่าแก่ของไทย ซึ่งสืบทอดมาแต่โบราณคู่กับคำว่าประเพณีตรุษ จึงเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์หมายถึงประเพณีส่งท้ายปีเก่าและต้อนรับปีใหม่นั่นเอง ความสำคัญและความเป็นมาของตรุษสงกรานต์นั้นถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมานานมีความเป็นมาและความสำคัญต่อการดำเนินชีวิต ของคนไทย โดยรายละเอียดมีดังนี้ ว่าด้วยความเป็นมาหรือตำนานของสงกรานต์นั้น มีปรากฏในศิลาจารึกที่วัดพระเชตุพนโดยย่อว่า มีบุตร ของเศรษฐีคนหนึ่งชื่อธรรมบาลกุมาร เป็นผู้ที่ รู้ภาษานก รู้ภาษาสัตว์ และก็เรียนจบไตรเพท เมื่ออายุได้เจ็ดขวบ ได้เป็นอาจารย์สอนบอกมงคลต่างๆแก่มนุษย์ทั้งหลาย ซึ่งในขณะนั้น ชนทั้งหลายในโลกนี้ ล้วนนับถือท่านท้าวมหาพรหมและกบิลพรหมองค์หนึ่งว่าเป็นผู้ แสดงมงคลแก่มนุษย์ทั้งหลาย เมื่อกบิลพรหมทราบ จึงมาถามปัญหาธรรมบาลกุมารสามข้อ แล้วก็มีการเดิมพันสัญญากันว่าถ้าตอบได้ ก็จะ ถวายเศียร หรือถวายหัวให้เลย ถ้าธรรมบาลตอบไม่ได้ก็ต้องเสียหัวให้กบิลพรหมการพนันเกิดขึ้นแล้วเดิมพันกันอีกต่างหาก เอาศีรษะเป็นประกัน ว่าข้อหนึ่งเช้าราศีอยู่ที่ใด สองเที่ยงราศีอยู่ที่ใด สาม ค่ำราศีอยู่ที่ใด ให้เวลาเจ็ดวันธรรมบาลกุมาร ใช้ไปแล้วหกวัน วันที่เจ็ดอยู่ไม่ได้คิดไม่ออกบอกไม่ถูก อยู่ปราสาทไม่ได้ลงจากปราสาทไปนอนอยู่ใต้ต้นตาล ต้นตาลคู่ ในต้นตาลคู่นั้นก็มีนกอินทรีสองตัวผัวเมีย อาศัยทำรังอยู่บนนั้น เวลา ใกล้จะค่ำแล้วทีนี้ นางนกอินทรีก็ถาม นก ผู้เป็นสามีว่าพรุ่งนี้จะได้อาหารที่ใด นกตัวผู้นั้นก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไปกินศพธรรมบาลกุมาร ซึ่งธรรมบาลกุมารจะต้องเสียหัวให้กับท้าวกบิลพรหมเพราะตอบไม่ได้ นางนกก็ถามถามต่อไปอีกว่าปัญหามีไว้อย่างไร นกตัวผู้ก็บอกว่าปัญหาก็มีอยู่ว่าเช้าราศีอยู่ที่ใดเที่ยงราศีอยู่ที่ใดแล้วค่ำราศีอยู่ที่ไหน นางนกนี่ก็ถามต่ออีกนะไม่ธรรมดานะ จะแก้ว่าอย่างไรล่ะทีนี้ ส่วนนกตัวผู้ก็บอกว่าอ้าวก็เช้าก็ราศีอยู่ที่หน้า มนุษย์ส่วนมากก็ต้องล้างหน้า เวลาเที่ยงก็ราศีก็อยู่ที่อกมนุษย์ทั้งหลายก็ต้องเอาเครื่องหอมเครื่องประทินผิวต่างๆลูบไว้ที่อก แล้วก็ค่ำราศีอยู่ที่เท้ามนุษย์ทั้งหลายก็จะล้างเท้าเป็นหลัก ธรรมบาลกุมารก็ได้ฟัง เสียง ที่นกสนทนากันนั่นนะ พอฟังออกครั้นเวลา รุ่งขึ้นมาท้าวกบิลพรหมก็ มาทวงถามสัญญา ธรรมบาลกุมารก็ตอบไปตามที่ได้ยิน นกอินทรีสองผัวเมียกันนั้น สนทนากัน ท้าวกบิลพรหมจึงตรัสเรียกธิดาทั้งเจ็ด อันเป็นปริจาริกาของพระอินทร์ ปริจาริกาเรียกว่า ถ้าถอดเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเป็นเมียน้อยของพระอินทร์ จบเลยทีนี้พร้อมกันนั้นก็บอกว่า เราจะตัดศีรษะบูชา ธรรมบาลกุมารเพราะแพ้พนัน ศีรษะเรานี่จะตกในแผ่นดินไม่ได้ไฟจะไหม้ทั่วโลก ถ้าทิ้งไปในอากาศก็ฝนก็จะแล้ง ทิ้งในมหาสมุทรก็น้ำก็จะแห้ง มีอย่างเดียวที่จะทำได้ก็คือ ให้ธิดาทั้งเจ็ดนั้นนำพาน มารองศีรษะ แล้วก็ตัดศีรษะส่งให้ ธิดาผู้ใหญ่ นางก็นำมา นำพานมารองพระเศียรของท้าวกบิลพรหมนั้น แห่ประทักษิณรอบเขาพระสุเมรุแล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่ถ้ำคันธุลีเขาไกรลาสบูชาด้วยเครื่องทิพย์ต่างๆโดยอาศัย เวชกรรมนั้นเนรมิตสิ่งต่างๆเพื่อเป็นการบูชา ครั้นครบ กำหนดสามร้อยหกสิบห้าวันโลกสมมุติว่าเป็นหนึ่งปี นางสงกรานต์ ก็จะมาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกัน ในแต่ละปีละปี ลำดับไป ในการเชิญพระเศียร ท้าวกบิลพรหม แห่ออกไป ทักษิณรอบเขาพระสุเมรุทุกปีแล้วก็กลับสู่เทวโลก ซึ่งธิดาทั้งเจ็ดของท้าวกบิลพรหมนั้น ก็ มีชื่อเรียก ตาม ที่เราเข้าใจว่าเป็นนางสงกรานต์ ชื่อว่าทุงสะโคราชรากสด มันทา กิรินี อิมทาและมโหธร ที่เป็นตำนานนางสงกรานต์ สำหรับปีนี้ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นาง ทุงสะเทวี รับหน้าที่เป็น นางสงกรานต์ที่ประทับ ไสยญาติก็คือนอนอยู่บนหลังพญาครุฑ มาทำหน้าที่ เป็นนางสงกรานต์ ทีนี้ส่วนสำคัญของการตรุษสงกรานต์นั้นเทศกาลสงกรานต์นี่ ถูกกำหนดขึ้น ในการคำนวณในคัมภีร์สุริยะ โดยวันแรกของสงกรานต์นั้น เรียกว่าวันมหาสงกรานต์ ถัดมาอีกหนึ่งวันก็เรียกว่าวันเนาหรือวันใหม่ วันสุดท้ายก็เรียกว่าเป็นวันเถลิงศก สามวันนะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ครบจบกระบวน ปีนี้สงกรานต์นี่ถือเป็นประเพณีเดือนห้าของไทยด้วยลาวด้วย กัมพูชาด้วยพม่าด้วยชนกลุ่มน้อยทางเวียดนามแล้วก็ยูนานของจีนศรีลังกา และก็ ตะวันออกในทางตะวันออกของอินเดีย ปัจจุบันนี้สงกรานต์ไทย กระจรกระจายไปทั่วโลกทีนี้ วิวัฒนาการกันเป็นที่มาของคำว่า Water Festival ก็ทำให้เราได้พิจารณา ถ้าปัจจุบันนี้ในโลกปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่า สงกรานต์เนี่ย ถ้าพิจารณาเทศกาลสงกรานต์เป็นเทศกาลกลับบ้านอีกต่างหาก โดยเฉพาะทางต่างจังหวัด เพราะว่าในตัวเมืองหลวงนี่หยุดหมด นอกนั้นก็ รถลาต่างๆติด เพราะฉะนั้นแล้วนี่คุณค่าและสาระของวันสงกรานต์นั้นเป็นกิจกรรม ในวันสงกรานต์ที่เราท่านทั้งหลายได้เห็นและก็กระทำและปฏิบัติมาสงกรานต์เป็นประเพณีที่งดงาม มีความอ่อนโยนมีความเอื้ออาทรแล้วก็เต็มไปด้วยบรรยากาศของความกตัญญูกตเวทีความเคารพซึ่งกันและกัน เป็นประเพณีที่ให้ความสำคัญและความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนมนุษย์ในสังคม โดยใช้น้ำนั่นแหละเป็นสื่อในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน ประเพณีที่ถือปฏิบัติและสืบทอดกันมาอย่างยาวนานก็คือสงกรานต์นี้ ย่อมมีความหมายและก็มีคุณค่า ต่อผู้ปฏิบัติในชุมชนและสังคมเป็นอย่างดี สามารถสรุปได้ดังนี้หนึ่งวันสงกรานต์เป็นวันแห่งครอบครัว เราท่านทั้งหลายส่วนมากก็จะมารวมกัน ในสำหรับคนไทย ก็จะมารวมกัน ในวันสงกรานต์เนี่ย ในสมัยก่อนนี่ ลูกหลานก็จะนำผ้าผ่อนต่างๆมาเปลี่ยนให้ พ่อแม่เป็นหลักแล้วก็เป็นศูนย์รวม ของลูกหลานทั้งหลายเนี่ยเป็นที่มา สองวันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันแห่งความเป็นวันแห่งการแสดงความกตัญญู ได้ปฏิบัติพ่อแม่ บุคคลผู้เป็นพ่อเป็นแม่ในครอบครัวก็ ในส่วนนี้ จะได้รับถ้ายังมีชีวิตอยู่ ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้ก็ในช่วงสงกรานต์นี้ สามวันสงกรานต์เป็นวันที่ก่อเกิดความสามัคคีสมัครสมานสามัคคีในชุมชนเพราะมีการพบปะ มีความสนุกสนานรื่นเริงกัน ตามประเพณี สี่ สงกรานต์เป็นประเพณีที่ก่อให้เกิดความเอื้ออาทรต่อสิ่งแวดล้อม เพราะในการช่วงสงกรานต์นี้ก็จะทำการ พัฒนา ปรับภูมิทัศน์ต่างๆในบ้านก็ตามในชุมชนต่างๆทำความสะอาด ในมากกว่านั้นอีกก็คือข้อที่ห้า วันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ทำบุญครั้งสำคัญครั้งหนึ่งของพุทธศาสนิกชน โดยทำบุญตักบาตรเลี้ยงพระฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมสรงน้ำพระปล่อยนกปล่อยปลาที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำกันมา ดังที่ท่านสาธุชนได้บำเพ็ญในครั้งนี้ เพราะว่าบุคคลผู้มีศรัทธาได้ทำบุญให้ทานแล้วเนี่ยถือเป็นการเกื้อกูลอย่างสูงสุดในมนุษยชาติ การรักษาศีลและการปฏิบัติธรรมทำจิตตภาวนาก็ย่อมเป็นเหตุให้เจริญมีความรุ่งเรืองในชีวิตและสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบไปได้ ทีนี้ ส่วนสำคัญก็คือปริศนาปรัชญาธรรมในตรุษสงกรานต์นั้น นับว่าเป็นข้อคิดปริศนาธรรมจากตำนานให้เราท่านทั้งหลายได้ วิเคราะห์แล้วพิจารณาลึกลงไปอีกว่า ทำไมกบิลพรหมถึงต้อง ยอมเสีย เศียรของท่าน เศียรของกบิลพรหมหมายถึงอะไรเป็นธรรมาธิฐาน เศียรของกบิลพรหมก็หมายถึงว่า พรหมวิหารธรรมอันมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขา บุคคลผู้เป็นใหญ่ ใครก็ตาม อยู่ในฐานะที่เป็นใหญ่ ถ้าไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วเนี่ยเป็นใหญ่ไม่ได้ ก็ด้วยเหตุนี้ และก็จะขาดตกบกพร่องไม่ได้ ถ้าขาดตกบกพร่องก็ รักษาความเป็นผมไว้ไม่ได้ รักษาความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ไม่ได้ วัดกันตรงนี้ นอกจากนั้นนั้น ถ้าวิเคราะห์ลึกลงไปอีก ที่ กบิลพรหมต้อง ตัดเศียร บูชาธรรมของ ธรรมบาลกุมารนั้น มันเป็นการพนัน เพราะมีการเดิมพันกันเกิดขึ้น ระหว่าง เศียรของพรหม กับหัวของธรรมบาลกุมาร ถ้าไม่มีการพนัน ถ้าแพ้พนันก็ต้องเสีย เพราะฉะนั้นการพนันจะไม่ดีสักอย่าง เสียทรัพย์เสียสินเสียศักดิ์เสียสีแม้ชีวิตของตนเองก็รักษาไว้ไม่ได้ แม้แต่กบิลพรหมก็ยังรักษาชีวิตตัวเองไว้ไม่ได้ รักษาหัวตัวเองไว้ไม่ได้นั่นนะคือเป็นข้อคิดปริศนาธรรม ธรรมบาลกุมาร ธรรมบาลชื่อก็บอกแล้วว่าธรรมะกับปาละ ปาละแปลว่ารักษา บาลแปลว่ารักษา รักษาธรรมรักษาธรรมอันใดก็คือกัลยาณธรรมก็คือศีลห้าธรรมห้าที่เราท่านทั้งหลาย รักษากันอยู่นี้ มากกว่านั้นก็ขยับขึ้นไป เป็นศีลแปดศีลอุโบสถสุดแท้แต่แต่ว่าศีลแปดศีลอุโบสถก็แตกออกไปจาก ศีลห้านี้เอง ก็คือไปขยายความศีลข้อสามขึ้นไป ในศีลข้อที่ หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปด ออกไปจากข้อสามนี้ เพราะฉะนั้นเป็นปริศนาธรรมเวลาเราเราท่านทั้งหลายประนมมือ ต้องมีศีลและมีธรรม ประกอบกันศีลห้าธรรมห้าเป็นมนุษยธรรม ควรจะอยู่ได้ด้วยกันได้อย่างมีความสุข มีความปลอดภัยมีความผาสุกได้ก็ต้องมีศีลและมีธรรมเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คนมีธรรมอยู่ในใจรักษาศีลได้สนิทมาก นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ก็หมายถึงว่าราศี ราศีทั้งสามก็คือราศีเช้าอยู่ที่หน้า เที่ยงอยู่ที่อก ค่ำอยู่ที่เท้า ราศีอยู่ที่หน้าหน้ามันก็มีอยู่สองหน้า หน้าตากับหน้าที่ หน้าตาก็คือรูปร่างหน้าตาหน้าที่ก็สิ่งที่ต้องรับผิดชอบ หน้าที่ก็ยังต้องแยกออกไปว่าหน้าที่โดยการแต่งตั้ง คือหน้าที่โดยตรง กับหน้าที่โดยตั้ง หน้าที่โดยตรงก็คือใครก็ตามเนี่ยเป็นลูกก็ทำหน้าที่ลูกเป็นพ่อก็ทำหน้าที่พ่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่เป็นพี่ก็ทำหน้าที่พี่ ขยับขยายออกไป มากไปกว่านั้นอีก นี่หน้าที่โดยตรง หน้าที่โดยตั้งทีนี้ก็มีหน้าที่โดยการแต่งตั้ง ให้ นี่คือหน้าที่ มันก็ต้องคนเรามันมีอยู่สองหน้า หน้าที่สวยคมสันมันสอดส่องหน้าที่สองต้องรักษาคือหน้าที่ หน้าทั้งสองต้องรักษาไร้ราคีสองหน้านี้ต้องรักษาอย่ารู้คลายเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การรักษาหน้าที่ได้ดีที่สุดทั้งหน้าตาและหน้าที่นั้นก็จะได้ดี ทีนี้ราศีอยู่ที่อก ราศีอยู่ที่อกเนี่ยกังบัน หมายถึงว่าคนเราก็จะต้องพบปะ ผู้คนโดยทั่วไป เห็นหลายคน กระทบกระทั่งกันบ้าง ก็ต้องอาศัยว่า ใจเขาใจเราอกเขาอกเราเพราะฉะนั้นแล้วถ้ารู้จักอกเขาอกเราแล้ว เรื่องราวต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นความทะเลาะเบาะแว้งก็จะไม่เกิดขึ้น อันอกเขาอกเราเนี่ยเข้าใจนั่น อกเดียวกันมันรักสุขเกลียดทุกข์หนา สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกาอย่าบีทาเบียนเบียดเครียดแค้นกัน นี่ถ้ารู้จักอกเขาอกเราก็จะไม่มีการเบียดเบียนอยู่กันด้วยความผาสุก ทีนี้ราศีที่สามก็อยู่ที่เท้า ในแต่ละวันต้องปิดสำนวนก็คือล้างเท้าหยุดแล้วจะพักจะผ่อนแล้วทีนี้ภารกิจต่างๆเท้าที่ย่างมาในแต่ละวันในที่สุดก็ต้องหยุดในวันนั้นพอหยุดแล้วก็ต้องพิจารณาเราท่านทั้งหลายก็เดินทางในแต่ละวันละวัน ไม่เฉพาะแต่วันนี้วันต่อๆไปวันที่ผ่านมา ผ่านมาผ่านไป มันมีอยู่สามสเต็ป ในอดีตแล้วก็ผ่านมาในปัจจุบันกำลังเป็นอยู่แล้วก็ในอนาคตก็จะก้าวต่อไป อาศัยอะไรก็เท้าเรานี่แหละที่ก้าวเดินไปอยู่ตลอดตลอด ทุกก้าวย่าง เราท่านทั้งหลายก็จะรู้พิจารณาธรรมไปตามนั้น ในข้อที่สี่ก็คือว่านกอินทรีผัวเมีย ก็หมายถึงว่า อินทรีย์มันมีตัวผัวกับเมีย ตัวผู้กับตัวเมีย คนก็มีอยู่สองเพศถ้าพิจารณาให้ดีก็รักษาตัวเองอินทรีย์ก็หมายถึงว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจของแต่ละคนสำรวมอินทรีย์ ให้มีสติ เรื่องราวต่างๆก็จะเกิดขึ้นน้อยลง เพราะว่ารู้เท่าทัน มากไปกว่านั้นนะ ธิดาทั้งเจ็ดของกบิลพรหมนะเป็นสัญลักษณ์ ว่า ในแต่ละวันนั้น ทุกคนก็จะต้อง มี บุคคลรักษา ก็คือ ลูกสาวของ กบิลพรหม กบิลพรหมนี้ บุคคลผู้ที่จะชื่อว่าพรหมได้ก็คือพรหมวิหารธรรมคือเมกะมุอุก็คือมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในใจ ทั้งเจ็ดวันนั่นแหละ มันมีไม่มีเกินนั้นในแต่ละวันละวันเนี่ยให้มันมีเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาอยู่ในใจในแต่ละคน โลกนี้ก็จะอยู่ ได้ร่มเย็นเป็นสุข ถ้ามันตกเมื่อไหร่มันก็ไฟไหม้เมื่อนั้น ตกที่ใดก็ตามไฟไหม้เมื่อนั้นเพราะไม่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ด้วยเหตุนี้ ท่านจึงให้พิจารณาธรรมลึกลงไปตรงนั้นปริศนาธรรม สุดท้ายก็คือน้ำในสงกรานต์เราใช้น้ำทำไมต้องใช้น้ำก็เพราะว่าน้ำนั้นมีคุณลักษณะ หนึ่งมันเย็น น้ำเย็น สองมันปรับมันปรับตัวได้ สาม มันรักษาระดับมันมีความเที่ยงตรง อยู่ในตัว ขนาดสร้างตึกต้องวัดระดับน้ำ ให้มีความเที่ยงตรง เที่ยงตรง ในมาตราแล้วยังไม่พอต้องเที่ยงตรงอยู่ในใจด้วยไม่คดไม่โกงคดโกงเมื่อไหร่ มันก็พังคืนลงมา นั่นนะเพราะมันไม่เที่ยงตรง แม้จะวัดระดับน้ำได้ก็ตามแต่วัดระดับใจไม่ได้ มันมีการคดโกงก็เป็นอย่างนั้น มันเย็นมันปรับตัวมันรักษาระดับ มันสมานสารสิ่งรวมได้ มันชำระล้างสิ่งสกปรกได้คือน้ำนี่ โดยจริง โดยพิจารณามากไปกว่านั้นทีนี้ น้ำมันก็แจกออกไปว่า น้ำมือน้ำใช้น้ำใจน้ำคำน้ำทั้งสี่ โบราณว่าเรือนสามน้ำสี่ พิจารณาลึกลงไปกว่านั้นได้อีกด้วย ผลแห่งการปฏิบัติ ตาม ปริศนาปรัชญาธรรมในตรุษสงกรานต์นั้น เป็นประโยชน์ที่ได้รับ จากการ ทำบุญในตรุษสงกรานต์นี้ปฏิบัติตนในวันตรุษสงกรานต์ช่วงเทศกาลตรุษสงกรานต์นั้น ย่อมได้ชื่อว่าเป็นการรักษาและจรรโลงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี ที่ดีงามของไทย มัน กระชอนไปทั่วโลก ถ้าประเทศไทยแล้วก็คือสัญลักษณ์ก็คือตรุษสงกรานต์นี้ เป็นหลัก มากไปกว่านั้นอีก ย่อมได้ชื่อว่าเป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่ญาติและชุมชนไว้ได้ ตรุษสงกรานต์คนจะรวมกันเพราะเป็นวันหยุดด้วยเป็นประเพณีด้วย ร่วมด้วยช่วยกันสนุกสนานมากขึ้นไปอีกเกิดความสามัคคีกันเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันนั้นเป็นการพักผ่อนหย่อนใจตามวัยตามฐานะตามภาวะของบุคคลทั้งหลาย อีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวในไทยได้ด้วย ย่อมได้ชื่อว่าเป็นการส่งเสริมให้ชนทั้งหลายได้ชำระ กายใจโดยการบำเพ็ญบุญสร้างกุศล คือการให้ทานรักษาศีลทำจิตภาวนา ในช่วงเทศกาลนี้แม้วันนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นวันธรรมสวนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ย ย่อมเป็นการเตือนสติและให้ข้อคิดในวันเวลาและวัยที่ผ่านไปไม่ให้เราประมาทในชีวิตและคุณค่าของชีวิต เราท่านทั้งหลายเรา พรุ่งนี้เราไม่รู้อะไร ว่าจะเป็นอย่างไรกับเราเรารู้แต่ขณะนี้ กับวันที่ผ่านมาแล้ว จากนี้ไปข้างหน้าเราไม่รู้ เพราะฉะนั้นท่านไม่ให้เราประมาท ในวันเวลา รีบทำความดีไว้ ถ้าเดี๋ยวนี้ มันก็ผ่านไป ในที่สุดเดี๋ยวเราก็ตาย เราได้ทิ้งเวลานั้น สูญไปโดยเปล่าประโยชน์ ที่สุดแล้วเนี่ยเป็นการบูชาในสิ่งที่ควรบูชา เป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อบุพการี ก็ถือว่าเป็นอุดมมงคลสำหรับ พุทธศาสนิกชนและสำหรับคนไทยทั้งหลาย และในที่สุดก็เป็นผู้ ถึงซึ่งความเจริญรุ่งเรืองมีความสงบสุขในชีวิต เพราะอะไร เพราะเรามีธรรม เพราะธรรมบาลก็คือ ผู้ที่รักษาธรรม รักษาธรรมได้อย่างไรก็รักษาใจของท่าน รักษาใจของท่านได้อย่างไรท่านต้องมีสติ ตัวทำงานคือสติ พูดเฉยๆไม่ได้ ท่านต้องมีสติ ตัวทำงาน ถ้ามีสติก็จะมีสัมปชัญญะ ถ้ามีสติมีสัมปชัญญะท่านจะ ไม่มีความประมาทเกิดขึ้น ถ้าท่านไม่มีความประมาทเกิดขึ้นท่านก็จะไม่ตายไปจากความดี คนที่ไม่ตายไปจากความดีคนนั้นก็คือคนที่มีความเจริญ มันจะสอดคล้อง เชื่อมโยงกันไปอย่างนี้ตลอดไป ปรัชญาธรรมวันสงกรานต์ได้ขานไข คือตรุษไทยให้คิดปริศนา รักษาทันกตัญญูกตเวทิตา คงคุณค่ามนุษย์ตรุษสงกรานต์ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมเพราะว่า ธรรมที่ประพฤติดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้นั่นเอง ดังแสดงพระธรรมเทศนาว่าด้วยเรื่อง ปริศนาปรัชญาธรรมในตรุษสงกรานต์สมควรแก่เวลา ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งบุญกุศลที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในครั้งนี้จงเป็นพลวปัจจัยส่งผลให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญมีอายุวันนะสุขะพละยิ่งยิ่งขึ้น ทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ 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 อะหังพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคตา อุปาสิตตัง เทเสสิงภิกขุสังฆัสสะสัมมุขา เอตังเมสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะ สัพพะทุกขาปมุจจเย ยถาพลังเจริยาหัง สัมมาสัมพุทธัสสะสนัง ทุกขนิสรณเสวะ ภาคีมิสังอนาคเต
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภะวัตวันตะราโยสุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พะลัง.